สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ คลิปนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง patch ในซีซั่น สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ อัปเดตมาสดๆ ร้อนๆ ผมก็ขอเรียงเนื้อหาแบบนี้นะ ก็คือเดี๋ยวเราเริ่มด้วยการสรุป trailer ก่อนนะครับ ไล่ไปอัปเดตระบบต่างๆ แล้วก็การ rework แผนที่อะไรพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วย balance ตัวละคร ค่อยมาพูดถึงกันช่วงท้าย เพราะว่ามันจะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ มีบางตัวด้วยที่แทบจะเรียกว่าถูก rework ไปเลยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาคุยกันนิดนึง มาเริ่มกันเลย ในซีซั่น สิบเอ็ด เนี่ย Battle Pass ก็มาในธีมของ Super Mega Ultra Watch นะครับ Super Sentai อ่ะพูดง่ายๆฮีโร่ขบวนการ ห้า สีต่อสู้กับเหล่าวายร้ายต่างๆ ความรู้สึกผมหลังจากที่เห็นครั้งแรกก็คือแบบ ฮะ เกนจิมันได้ skin แนวเซนไตเพิ่มอีกแล้วเหรอ มี skin เซนไตไปแล้วหลาย skin เลยนะ <laughs> สำหรับเกนจิเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง skin นะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะ แต่ว่าธีมเนี่ยคือมันแนวเดียวกันอยู่ดีนึกออกใช่ไหมผมว่ามันก็แอบจะดูซ้ำๆนิดนึง แต่สำหรับตัวอื่นผมก็โอเคแหละ ไม่ได้ดูแย่อะไรถ้าดูแบบเร็วๆเนาะส่วนของ skin mythic ซีซั่นนี้ก็คือจักรพรรดินีคาลามิตี้ของแอชนั่นเองครับ จุดเด่นของ skin นี้ผมต้องพูดเลยว่าไม่มีใครเปลี่ยนความคิดผมได้แน่นอน มันอยู่ที่ไฮไลท์ intro ครับ นอกจากนั้นก็มี skin Pink Mercy จะกลับมาแล้วนะฮะ หลังจากที่หายไปนานแล้วก็คนอยากได้กัน แต่พิเศษกว่ารอบที่แล้วก็คือมันจะมี skin ใหม่มาด้วย ก็คือ Rose Gold Mercy ครับ skin Rose Gold Mercy เนี่ยจะมีอาวุธของมันแยกให้ด้วยนะ คือสามารถเอาอาวุธนี้ไปใส่กับ skin อื่นก็ได้ รายได้จากการขาย skin ทั้งหมดเนี้ยก็จะถูกนำไปบริจาคให้กับ บี ซี อาร์ เอฟ นะครับ หรือมูลนิธิวิจัยมะเร็งเต้านมนั่นเอง ต่อมาก็คือ skin อาวุธ mythic นะครับค้อนปีศาจของไรฮาร์ดเอฟเฟกก็มีโชว์ให้ดูพอสมควรนะ เวลาแบบตีศัตรูตายหรือเอฟเฟกเวลาแบบ shatter อย่างเงี้ยถือว่าดูดีนะ แต่ขายยังไงยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ความเชี่ยวชาญฮีโร่ครับ อันนี้ก็มาเพิ่มอีก สองฮีโร่ด้วยกันก็คือ Soldier เจ็ดสิบหก กับคิริโกะตัว Summer Game สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ก็ไม่รู้จะมีอะไรใหม่หรือเปล่า เท่าที่โชว์ก็คือดูจะไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ มาพร้อมกับ skin เซต Lifeguard ของตัวอื่นครับ ที่ดูเด่นจริงๆ ผมว่าก็คงเป็นแบบคิริโกะกับเจบัว <laughs> เจบัวนี่ถือว่าได้อยู่นะเออได้อยู่ แล้วก็ปิดจบ trailer ด้วยโลโก้ของ Transformer ครับ อันนี้ก็คือรอ collab ได้เลยนะ skin ที่ต้องมีแน่ๆผมว่าไม่พ้นแบทชั่น <laughs> ต่อมามาพูดถึงโหมด arcade ที่พิเศษกันหน่อยในซีซั่นนี้ก็คือ Community Crafted Arcade Mode ครับ โหมด Arcade สุดปวดกระบาลปรับโดย Content Creator ฝั่งตะวันตกเนาะคือคุณจะต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของฮีโร่แทบจะทุกตัว เปลี่ยนกันแบบเมามันโดยไม่ต้องสนใจความสมดุลครับ อยากรู้ว่าตัวไหนเปลี่ยนอะไรเนี่ยคุณสามารถกด เอฟ หนึ่ง อ่านตอนอยู่หน้าเลือกตัวได้เลยนะ แล้วมุมขวาล่างมันจะบอกว่าโหมดเนี้ยปรับอะไรมาบ้างสามอันดับความเกรียนในโหมดนี้ที่ผมชอบที่สุดครับแท้งเนี่ยผมให้ Wrecking Ball เลย กดตุ้มโดนศัตรูใช่ไหมกดต่อได้เลยอีกหนึ่งทีครับ ฟรีๆเลย ไม่ต้องอยู่กลางอากาศก็ได้นะ สามารถกดได้เลยครับ damage คูณสองอะคุณนึกออกปะตุ้มหนึ่งทีโดนคุณตุ้มฟรีได้อีกหนึ่งที เอาจริงส่วนของแท้งเนี่ยผมว่าไรฮาร์ดก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะจริงโหมดนี้ก็ถือว่าเล่นหนุกเหมือนกันเวลาแบบโล่ใกล้แตกเนี้ยจะเดินเร็วขึ้นเออประมาณนั้นนะส่วนของ DPS เนี่ยผมให้ฮันโซนะครับถูกใจวัยรุ่น Overwatch หนึ่งแน่นอนกับ Scatter Arrow ที่กลับมาแล้ว แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้แรงล้มช้างแบบสมัยนู้นแล้วนะ คือตอนนี้แต่ละคนมันเลือดเยอะจัดถูกไหมล่ะ หลังจากที่เขาปรับเลือดทั้งหมดของทุกตัวละครภายในเกมนะครับ จะไปยิงตัวบึ้มแบบเมื่อก่อนเลยก็อาจจะยากหน่อยเนาะ แอบชอบการเปลี่ยนแปลงของ Bastion ด้วยนะ คือยิงธรรมดาเร็วขึ้น แล้วก็ปรับลด damage ลง แล้วที่สำคัญคือสามารถยิง headshot ในโหมดที่แปลงร่างอยู่ได้ด้วยครับ ระเบิดตัวเองเวลาตายอีก <laughs> ให้ feel แบบหุ่นยนต์ที่ใช้ทำสงครามจริงๆ เออ แล้วมันก็แบบสร้างช็อตฮาๆได้เยอะเหมือนกันนะ ส่วนของ support เนี่ย อันนี้ผมมีตัวเดียวในใจเลยนะครับ ก็คืออานานี่แหละ ป้าสลาตันเลย กระโดดอยู่นั่นน่ะ กระโดดไม่หยุดเลยครับ แล้วแม่งโดดสูงด้วยเวลาชาร์จเต็มอ่ะ ขึ้น high ground แบบ easy จุกศัตรูที่มาไล่แบบสบายๆทำให้อานาเนี่ยเป็นตัวที่แบบโกงมากๆไปเลยนะในโหมดนี้สำหรับโหมดนี้ก็มาพร้อมกับ challenge นะครับ สามารถทำเพื่อรับของรางวัลสูงสุดเป็น skin Aztec Sombra ได้ มีเวลาอีกประมาณ สอง สัปดาห์เนาะเรื่องถัดมาก็คือเรื่องของการอัปเดตระบบ challenge ใหม่ครับหรือว่าการท้าทาย quest รายสัปดาห์อย่างนี้ ปรับ quest รายสัปดาห์ที่เรายังทำไม่เสร็จให้สามารถทำได้ตลอดทั้งซีซั่นครับ ปรับยังไงเวลาที่ถึงวัน reset รายสัปดาห์ก็คือวันอังคารเนี่ยมันจะเก็บ quest ที่เรายังทำไม่เสร็จเนี่ยให้เราทำต่อได้ก็แบบปกตินี่แหละ แต่ว่ามันจะ Copy ตัว quest นั้นนะเก็บไว้อีก stack หนึ่งให้เราด้วยครับสมมติว่าเราทำ quest ปัจจุบันที่เรายังทำไม่เสร็จเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเอา Copy ที่เก็บไว้เอามาให้เราทำต่อได้เลย โดยไม่ต้องถึงวันที่จะ reset ของสัปดาห์ถัดไปนึกออกไหมหมายความว่าถ้าเราดองไว้หลาย ๆ สัปดาห์แล้วอ่ะมันก็จะสร้าง Copy เก็บไว้หลาย ๆ อันให้เราสามารถทำได้รัวๆเลยนั่นเองนะครับเวลาที่เรากลับมาทำนอกจากนั้นก็จะเพิ่มระบบ weekly milestone ด้วยครับก็คือตัวเนี้ยมันก็นับตาม challenge รายสัปดาห์ที่เราทำเสร็จนั่นแหละในลักษณะเดียวกันครับก็คือถ้าถึง week ใหม่มัน reset แล้วเนี่ยตัว milestone ถ้าเรายังทำไม่ครบมันจะสร้าง copy เก็บไว้เหมือนกันทำเมื่อไหร่ก็ได้ภายในซีซั่นนี้เลยเออหมายความว่าสมมติ milestone ของ week นี้เราทำไม่เสร็จ พอมา week หน้าเนี่ยเราทำ milestone เสร็จปุ๊บมันก็จะเอา copy มาให้เราทำต่อได้เลยนั่นเอง ไม่ต้องรอถึง reset week ถัดไป โดยสรุปก็คือ quest รายสัปดาห์เนี่ยมันถูกปรับให้ทำได้ยืดหยุ่นขึ้นเนาะสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ได้ว่างเล่นทุกสัปดาห์ หรือว่าแบบเคลียร์ quest รายสัปดาห์อาจจะไม่ได้เคลียร์ได้ทุก quest ภายใน หนึ่ง สัปดาห์อะไรแบบนี้ทำไม่ทันเออตัว quest ต่างๆที่เราทำไม่ทันเนี่ยก็จะถูกเก็บ progress ไว้ แล้วก็มี copy สร้างเพิ่มไว้ด้วย สามารถทำได้ต่อเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับเท่ากับจำนวนสัปดาห์ภายในซีซั่นนั้นเลย ไม่หายแน่นอน แต่ว่าถ้าเราพูดในแง่ของ Battle Pass อี เอ็กซ์ พี เนี่ย โดยรวมมันก็จะน้อยลงกว่าซีซั่นก่อนๆอยู่นิดนึงนะ เออ เทียบกับการที่แบบเราทำ quest รายสัปดาห์เสร็จทุกสัปดาห์อะไรแบบนั้น ส่วนตัวผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันทำให้เหมาะกับผู้เล่น casual มากขึ้น ซึ่งก็เป็นกลุ่มผู้เล่นส่วนใหญ่ของเกมนี้อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เปิดให้ free to play ถูกไหม ต่อมาเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนเราจะไปดู patch ปรับสมดุลฮีโร่ต่างๆ และเรื่องของแผนที่ Push นะครับ map ใหม่ลูนาซาปีนะครับประเทศเปรูบ้านเกิดของอิลารีนั่นเองก็จะมาเปิดให้เราได้เล่นกันแล้ว ซึ่งมันเล่นได้ทั้งใน Quick Play แล้วก็ใน rank เลยนะครับ ไม่มีเวลาให้คุณแบบมาทดลองนะ เออถ้าคนกด rank ก็มีโอกาสเจอด่านนี้เลยเหมือนกันตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าเลย เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีครับ ต่อมาก็คือ Rework Colosseo นะครับ อันนี้มีอยู่ สาม จุดหลักด้วยกันเนาะ จุดแรกก็คือตรงกลาง map เลย จุดเริ่มต้นการดันหุ่นนะครับ มันจะไม่มีกระจกกันตรงกลางแล้ว คือสามารถเดินทะลุถึงกันได้เลย มันน่าจะช่วยแก้การที่แบบเวลาแข่งแล้วยืนยิงกันทั้งวันไม่มีใครตายตรงกลางครับ ไม่มีใครได้ดันหุ่นสักที จุดที่ สอง คือหน้าจุดเกิดของแต่ละฝั่งนะ จะเพิ่มชั้นกลางเข้ามาอีกชั้นหนึ่งเนาะ แล้วก็เพิ่ม cover เข้าไปตรงกลางเนี่ยนิดนึง ก็เพิ่ม cover เป็นจุดเล่นอีกจุดหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเล็กๆนะ จุดที่ สาม ก็คือ checkpoint ของแต่ละฝั่งนะครับ จะเพิ่มเวิร์งยูเทิร์นเข้ามา มียาใหญ่ให้เก็บตรงนี้เลยด้วยนะ เวลาสู้ตรงนี้ก็คงไม่ตกง่ายแบบก่อนหน้านี้แล้วด้วย เพราะว่ามันเพิ่มเวิร์งเข้ามาเนาะ แล้วก็สุดท้ายสำหรับโหมด push นะครับ ก็คือมีการปรับ setting อยู่เล็กน้อย อย่างแรกคือสำหรับ Quick Play เนี่ยจะลดเวลา Maximum จาก สิบ นาทีเหลือแค่ แปด นาทีครับ เพิ่มความเร็วในการดันหุ่นด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่มใน Quick Play แล้วก็ rank ด้วยนะ เพราะฉะนั้น Push ใน Quick Play จบเร็วขึ้นแน่นอนนะครับ และที่สำคัญคือมันจะเกิดเหตุการณ์ Snowball คือฝั่งหนึ่งเนี่ยดันไปสุดอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าหุ่นมันดันเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่ามันมีโอกาสให้ฝั่งที่แบบโดนดันอยู่อะตั้งตัวได้น้อยลงนะนึกออกปะต่อมามาที่ส่วนหลักของ patch นี้กันก็คือ patch ปรับสมดุลต้นซีซั่นนะครับค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเราไล่ไปทีละอย่างเนาะส่วนแรกก็คือฮีโร่อัปเดตครับอันนี้เขาปรับเรื่องของการน็อกดาวน์เวลาที่สองฮีโร่เนี่ยใช้ skill พุ่งชนกัน แล้วมันจะล้มทั้งคู่ ลดเวลาจาก สอง เหลือ หนึ่งจุดเจ็ด วิครับ Reinhardt pin Doomfist ต่อย Brig shield bash Mauga วิ่งนะครับหรือว่าเวลาที่ปล่อยบ๊อบออกมานั่นเอง ตรงนี้ก็คือเขาอยากลดเวลาการ stun นั่นแหละ รู้สึกว่าของเดิมมัน stun นานเกินไป ต่อมามาดูที่ตำแหน่งแท้งกันครับตัวแรกก็คือ D.Va อันนี้ได้ใบสอง buff นะ ยิงปกติเนี่ยจะลดการกระจายกระสุนลง สิบเปอร์เซ็นต์อ่าก็คือ damage น่าจะแรงขึ้นเนาะเวลายิงอัดแล้วก็ตัว booster skill shift เพิ่ม damage เวลาพุ่งชนด้วยจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า หน่วย อันนี้ก็เล็กน้อยนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Junker Queen นะครับ อันนี้ก็ได้ไป สอง buff อีกเช่นกัน skill มีดนะครับคลิกขวา เวลาที่ดึงแทงเนี่ยจะสามารถดึงได้ไกลขึ้นกว่าเดิม อันนี้เขาปรับเพื่อให้ดึงได้ไกลขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไร เพราะว่ามันได้รับผลกระทบจากการ buff passive tank ครับ เพิ่มการต้านทาน knockback ที่เคย buff ไปครั้งที่แล้วอะมันส่งผลกระทบต่อมีดของ Junker Queen ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เขาก็เลยแบบ buff กลับมานิดนึงนะ ให้มันใช้ได้ดีขึ้น เวลาที่ใช้กับแทงนะ ส่วนของ Rampage ก็คือ ulti นะครับแอนิเมชันก่อนเริ่มพุ่งใช้เวลาน้อยลงจากจุดเจ็ดห้า เหลือจุดห้า วิ อันนี้ก็เร็วขึ้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์นะ ก็น่าจะเห็นผลอยู่เหมือนกัน โอกาสที่จะโดนขัดก่อนจะเริ่มใช้เลยเนี่ยก็มีน้อยลงนะ ต่อมาก็คือ Orisa นะครับ อันนี้มี หนึ่ง buff ด้วยกัน Javelin Spin นะครับ หรือว่า skill E อันนี้ลด cooldown จาก เก้า เหลือ แปด วิ เพราะ dev รู้สึกว่าครั้งที่แล้ว nerf Orisa หนักไปหน่อยนึง <laughs> ก็เลย buff กลับมาให้นิดนึง ต่อมาก็คือ Roadhog อันนี้ nerf เน้นๆนะครับสอง nerf ด้วยกัน เลือดพื้นฐานลดลงนะครับจาก หกร้อยห้าสิบ เหลือ หกร้อย หน่วย ถ้าเป็นใน role queue ก็จะเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยนะ อีก skill หนึ่งที่โดน nerf ก็คือ Doomground skill E การลด damage ระหว่างที่ใช้ skill เนี่ยลดลงนะครับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์การเอาตัวรอดในภาพรวมของ Roadhog มันน้อยลงแน่นอนนะครับ มาที่ตำแหน่งต่อมาครับ DPS อันนี้มีตัว rework พอสมควรเลย เริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็คือ Cassidy นี่เอง อย่างแรกคือ Fan the Hammer หรือว่าคลิกขวาครับ damage ต่อนัดลดลงนะจาก ห้าสิบ เหลือ สี่สิบห้า หน่วย แปลว่าถ้าโดน หก นัดเต็มๆ ก็คือเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบ damage เนาะส่วนของ skill กลิ้งนะครับ อันนี้ก็โดน nerf เหมือนกัน ลด damage น้อยลงนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น มีผลไหมผมว่าก็มีผลระดับนึงแหละเออเพราะเลือดมันก็เหลือน้อยลงโดนซ้ำตายได้ง่ายขึ้นเนาะต่อให้คุณจะใช้กลิ้งได้ถูกจังหวะแล้วก็ตาม ต่อมาก็คือ skill ที่ถูก rework ค่อนข้างเยอะนะครับของ Cassidy Magnetic Grenade หรือว่า skill E ตอนนี้ถูกเปลี่ยนกลับไปเป็น Flashbang อีกครั้งหนึ่งแล้ว เวลาที่ปาออกไปเนี่ยมันก็จะระเบิดออกเมื่อครบระยะของมันหรือว่าโดนอะไรขัดขวาง เช่นโดนศัตรูโดนกำแพงอะไรแบบนี้นะโดนโล่อะไรแบบนี้มันก็จะระเบิดเลย รัศมีระเบิดก็จะมีเล็กๆ รอบตัวระเบิดแบบ flashbang เลยนั่นเอง มี damage ระเบิดเนี่ย สี่สิบห้า หน่วยนะครับคนที่โดนเนี่ยจะติดสถานะ hinder เหมือนเดิมคล้ายกับ Magnetic Grenade นะอันนี้เพิ่มเติมเนี่ยคือรอบนี้มันจะติดอยู่ หนึ่งจุดสอง วิขึ้นสัญลักษณ์บอกคล้ายๆกับโดน stun แต่ไม่ได้โดน stun นะโอเคไหมมันคือ hinder ลดความเร็วการเคลื่อนที่นะครับเพิ่มจาก สามสิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วิ่งช้าลงมากๆทำให้ใช้ skill เคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ยอันนี้เหมือนเดิม แล้วก็ย่อไม่ได้ด้วยนะครับ cooldown อยู่ที่ สิบสอง วิ dev ก็คอมเมนต์ว่ารับรู้ feedback เรื่องคนบ่นระเบิดดูดมานานแล้วนะเออก็เลยแบบปรับกลับมาเป็นระเบิดแบบเดิมแทนดีกว่า แต่จะเอา stun hard ซี ซี กลับมาก็คงไม่ดีกับตัวเกมเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่เปิดช่องให้ศัตรูได้ตอบโต้เลย เวลาถ้าโดนระเบิดไปแล้วถูกไหมก็เลยใช้เป็น status hinder เหมือนเดิมนะครับแบบ Magnetic Grenade นั่นเอง ต่อมาก็คือ Dead Eye นะครับ ulti อันนี้ก็ถือว่าโดน rework ได้ไหมคือโดนปรับเยอะเหมือนกันอะสิ่งที่เขาปรับมาก็คือการลดความเร็วเคลื่อนที่ระหว่างที่คุณเล็งเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงครับจากเดิมตอนกดใช้ตอนแรกจะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะค่อยๆลดลงเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับสรุปง่ายๆก็คือยิ่งเล็งนานมันจะยิ่งวิ่งเร็ว อีกอย่างก็คือการลด damage ระหว่างเล็งเนี่ยจะค่อยๆลดลงครับจาก สี่สิบ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์หมายความว่ายิ่งเล็งนานคุณจะยิ่งตายง่ายแลกกับการวิ่งเร็วขึ้นนั่นแหละพูดง่ายๆ dev คอมเมนต์ว่าปรับส่วนนี้เพราะว่าอยากให้การใช้ Dead Eye มันยืดหยุ่นขึ้นครับเวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลยแลกมากับความเสี่ยงที่สูงขึ้นหน่อย ถ้าสมมติว่าเล็งนานไป แต่มันก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น ถ้าคุณสงสัยว่าเฮ้ยความเร็วการวิ่งมันส่งผลกับการใช้ Dead Eye ขนาดนั้นเลยเหรอ ลองดูตัวอย่างจากคลิปนี้ครับ
Okay.
Three,
Three, two, one.
two.
Speed.
Speed now.
No way.
ต่อมาก็คือเมยนะครับกึ่ง nerf กึ่ง buff คลิกขวาเนี่ย hitbox ของกระสุนเล็กลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือ nerf เนาะแต่ว่าจะเพิ่ม damage ให้จาก เจ็ดสิบห้า เป็น แปดสิบห้า หน่วยก็เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็คือ buff ถ้าเป็นเมยที่แบบแม่นๆหน่อยเนี่ยก็คือมันเป็น sniper ดีๆนี่เองนะครับเพราะว่า damage มันแรงขึ้นอีกแล้วถ้ายิงหัวด้วยก็คือคูณเพิ่มไปอีกนึกออกไหมต่อมาก็คือ Reaper ครับอันนี้ได้ไปสอง buff เน้นๆเลยส่วนของการยิงปกติเนี่ยเขาลดการกระจายกระสุนลง แปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาบอกว่า buff มาให้เพราะว่าการปรับ armor ของแท้งหลายๆตัวเนี่ยมันส่งผลต่อ Reaper ค่อนข้างเยอะจากความรู้สึกของ dev นะแต่ว่าถ้าคนที่เล่น Reaper จริงๆผมว่าก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแตกต่างขนาดนั้นหรือเปล่า <laughs> เออ อันนี้ก็ได้ buff ไปอ่ะตามนั้น ส่วนอีกอันนึงก็คือ Shadow Step นะครับ skill E เวลาใช้ในการ warp เนี่ยลดลงจาก หนึ่งจุดห้า เหลือ หนึ่งจุดสอง วิ ก็เร็วขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ น่าจะเห็นผลพอสมควรนะครับ ตัวต่อมาคือ Sojourn ครับ อันนี้ก็ปรับแบบเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเหมือนกัน อาจจะแทบจะเรียกว่า rework ได้นะผมว่าอันเนี้ยปืนหลักนะครับ nerf damage คลิกขวาจาก สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย เหลือ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย หน่วยเท่านั้น buff คลิกขวาให้ยิงทะลุศัตรูได้หลายตัวในสถานการณ์ปกติ จากเดิมเนี่ยจะทะลุได้แค่ตอนที่ใช้ overclock อยู่เท่านั้นครับ แล้วก็ไป buff คลิกซ้ายเพิ่มด้วย ก็คือ buff ให้ยิงเร็วขึ้นจาก สิบสี่ เป็น สิบหก นัดต่อวิ หมายความว่า damage ภาพรวมคลิกซ้ายต่อวิเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเนาะแลกกับการที่คลิกขวามันเบาลงแบบชัดเจนเลยถูกไหมครับ ก็ขยับ damage burst จากคลิกขวาไปอยู่ที่สแปมจากคลิกซ้ายแทน dev comment ว่าส่วนนี้อยากปรับให้ damage Sojourn มันไม่พึ่งแต่คลิกขวาอย่างเดียว ในสถานการณ์เดิมก็คือแบบนึกสภาพหยิบ Sojourn มา ถ้าคุณคลิกขวาไม่โดนเนี่ยคือจบเลยนะนึกออกไหมคือ value ของ Sojourn มัน drop ลงเยอะมาก เพราะว่าโอกาสที่จะแบบตัดศัตรูได้มันสูงมากด้วยคลิกขวาแบบเดิมถูกปะตอนนี้ก็เลยแบบพยายามปรับให้คลิกซ้ายต่อวิเนี่ยมันมี damage ที่สูงขึ้น เพื่อชดเชยกับการลด damage ของคลิกขวา แล้วก็มี buff อีกส่วนหนึ่งก็คือ overclock นะครับตัว ulti ชาร์จพลังงานเร็วขึ้นจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยต่อวิ อันนี้ก็ buff มาเพื่อทดแทน damage คลิกขวาต่อนัดที่มันน้อยลง ให้ชาร์จยิงได้บ่อยขึ้นนั่นเอง ตัวต่อมาก็คือ Symmetra นะครับ อันนี้ก็ได้ สอง buff ค่อนข้างตรงกับคอมเมนต์ที่เขาเคยพูดไปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปไปนะ คือเพิ่มเลือดพื้นฐานจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลือดรวมก็จะเพิ่มเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยแล้วสำหรับ Symmetra ตอนนี้ แล้วก็ G คลิกซ้ายเนี่ยจะชาร์จเลื่อนขั้นเร็วขึ้นด้วยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห น่าสนใจขึ้นมาเลย เออ Symmetra น่าจะเป็นตัวที่สามารถยืนแผงหน้าได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน ตำแหน่งต่อมาที่มีการปรับก็คือ Support นะครับ Illari อันนี้ปรับเยอะเหมือนกันเนาะ กึ่ง buff กึ่ง nerf ตัว skill Outburst skill Shift นะครับ damage เพิ่มจาก สิบ เป็น ยี่สิบห้า หน่วย ก็เอาไว้ไล่ศัตรูได้ดีขึ้นที่มาไล่ Illari แล้วก็ตัว Pylon นะครับ skill E อันนี้จะมี buff เพิ่มเลือด Pylon จาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วย แล้วก็ buff ปริมาณ heal ต่อนัดด้วยจาก สามสิบ เป็น สี่สิบ หน่วย แต่จะ heal ตัวเองเบาลงครึ่งหนึ่งครับ ก็คือเหลือแค่ ยี่สิบ หน่วยนั่นเอง หมายความว่า heal ในภาพรวมของ Illari เนี่ยผมมองว่ายังไงก็ heal เยอะขึ้นแน่ๆนึกออกปะเพราะว่า heal เพื่อนก็แรงขึ้น แต่ประเด็นก็คือแลกมากับการที่อาจจะเอาตัวรอดได้ยากขึ้นหน่อย เพราะว่า Pylon มัน heal ตัวเองได้ช้าลงนะครับ เวลาโดนไล่แล้วไม่ได้มีแบบ support อีกคนช่วย heal Illari เองเนี่ยมันอาจจะเอาตัวรอดยากขึ้นหน่อย อีกตัวหนึ่งก็คือ Kiriko อันนี้โดน nerf เน้นๆเลยนะครับ ผมว่าเป็น nerf ที่ควรเกิดขึ้นนานแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็พูดมาตลอดว่า Kiriko มันเก่งเกินไปนะในหลายๆ skill ของมัน ตัวที่โดน nerf ก็คือ Swift Step skill Shift นะครับ อันนี้เพิ่ม cooldown จาก เจ็ด เป็น แปด วิ เพิ่มมาวิเดียว ถามว่ามีผลไหมผมว่าก็มีผลไม่มากก็น้อยแหละ เออ อย่างน้อยมันก็ หนึ่ง วิอ่ะ ก็ก่อนจะใช้ก็อาจจะต้องคิดมากขึ้นสักนิดนึง อีก skill หนึ่งที่โดน nerf ก็คือ Protection Suzu skill E นะครับ จะไม่สามารถล้าง Hard Knockdown Stun ได้แล้ว ตัว Hard Knockdown Stun เนี่ย dev บอกว่าหมายถึงการที่ตัวผู้เล่นเนี่ยล้มลงนอนกับพื้นและโดน stun อยู่ เช่น โดน Shatter ของ Reinhardt ส่วนของ Sleep Dart Ana เนี่ยมันมีลักษณะที่คล้ายกันก็จริงนะ แต่ว่าจะไม่นับนะครับ เพราะว่าโดน damage มันก็ลุกแล้วนึกออกปะมันมี condition ที่แยกออกมาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่นับนะครับ สรุปก็คือ Shatter ของ Reinhardt อันเดียวนั่นแหละพูดง่ายๆสำหรับตัว Hard Knockdown Stun ถามว่า nerf อย่างนี้ทำไม ลองคิดดูง่ายๆครับ จะขายค้อน mythic Reinhardt ที่โฆษณาไว้ใน trailer ครับทำเอฟเฟกต์อะไรมาซะสวยซะดิบดีเลยถูกไหม คนซื้อมาใช้จริงทุบไปปุ๊บโดนคิริโกะฝั่งตรงข้ามล้างทีเดียว จบ คนจะซื้อไหมคำถาม <laughs> นึกออกปะเออ มันก็แบบเพิ่ม incentive นิดนึงทำให้ Reinhardt มันเก่งขึ้นสักหน่อย อันนี้ก็คือเหมือน Reinhardt ได้ buff ทางอ้อมเลยนะ เพราะว่าคิริโกะไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ดีเท่ากับเมื่อก่อนแล้วนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็เนื้อหาน่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับ buff balance เยอะพอสมควรเลยสำหรับแคสซิดี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ ถ้าใครเล่นแล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันได้โซเจนก็น่าสนใจอีกเช่นกันเออ DPS สองตัวหลักที่แบบมีบทบาทค่อนข้างเยอะในหลาย ๆ patch ที่ผ่านมาโดนปรับเยอะมาก อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนที่ได้เล่น DPS สองตัวนี้มาค่อนข้างเยอะภายใน patch ใหม่แล้วเนี่ยมันมีอาการเป็นยังไงบ้าง หรือว่าเจอมาเป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆใครเล่นแล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์ได้นะเออเรื่องของ skin อะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับไปแล้วบ๊ายบาย